มันคงถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผมจะบอกลาปืน เอช สี่หนึ่งหก ไปด้วยคลิปนี้ครับ เพราะว่าแผ่นหน้านะครับในซีซั่นสี่ เอช โฟร์ จะโดน nerf fire rate เหลือแค่ แปดร้อยหกสิบ นะครับจาก เก้าร้อย จริงๆผมไม่ได้เลิกเล่นแค่เพียงเพราะว่าปืนนี้มันถูก nerf นะ แต่เหตุผลหลักๆก็คือการมาของ ยู หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ตั้งแต่ได้ลองเล่นปืน ยู หนึ่งเก้าหนึ่ง ในเซิร์ฟ test เนี่ย คือบอกเลยว่ามันไม่เคยเจอปืนไหนที่มันเก่งเท่านี้มาก่อนเลย สี่หนึ่งหก ที่ว่าเก่งแล้วนะครับก็ต้องยอมชิดซ้ายให้กับ ยู หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับบวกกับคลิปนี้นะครับผมทำโพลสำหรับ member ไว้ด้วยนะครับว่าก่อนซีซั่นสี่จะมาเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผลโหวตเนี่ยมันเท่ากันนะครับคลิปโซโล่กับคลิป tier list ปืนนะแต่ด้วยความที่ผมต้องเลือกอันใดหนึ่งนะครับผมก็เลยเลือกข้อที่สี่เพราะว่าข้อนี้คนโหวตเยอะที่สุดนะครับในตอนแรกซึ่งก็มาถูกตามตีเสมอในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าคลิป tier list เนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะคลอดตามๆกันมานะครับวันนี้ก็เลยจะมาโซโล่ส่งท้ายนะครับกับปืน เอช สี่หนึ่งหก build ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น build ที่แต่งเน้นคุม recoil ให้นิ่งที่สุดนะครับติด scope สองเจ็ดซึ่งถ้าใครได้ดู stream ผมช่วงนี้ก็จะเห็นว่าผมเล่น เอช โฟร์ คูณสองเจ็ด ตลอดเลยนะครับนั่นเป็นเพราะว่าไอ้ scope สองเจ็ดเนี่ยแม่งลากเป้าโคตรมันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า raid ส่งลา เอช โฟร์ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันที่ raid แรกเลยครับ เหี้ยบอดอย่าทำเสียเรื่อง ขอร้อง อย่าทำเสียเรื่องสิวะขอร้องเยสแหม่ม แต่เดี๋ยวบอลมันเป็นอะไรกับกูเนี่ย มันล้มไปหนึ่งทำไม่ได้สักตัวเหลือเชื่อ เอ้ยมันบวกกัน สวย โว้ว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  เอาเว้ย เอาเว้ย ตาย ใช่ปะวะ สัตว์ไอ้บัตร ให้ไปเลย เย็ดแม่มบอทกูถามจริง โอ้ยกระสุนจะหมดแล้วครับ แหม่ม เกาะหมวกไปหมดแล้วตอนนี้ เรายิงไปสอง หาก่อนเลยสตันนำร่องเลยปะ หนึ่งลูก ไม่โดน ตอนนี้ศพเยอะมาก อ้าวโดนครับ เฮ้ย นี่พีเก้าศูนย์ มาแล้วเว้ย หรือว่าตรงนี้สองตี้เหรอวะ ถ้าตรงนี้สองตี้เหลือตี้เดียว จริงๆเก็บแค่นี้ออกก็ให้ตึงอยู่ ตัวนี้ที่เรายิงตอนแรกนะครับ
Keep our boys on the second floor!
ทำประกันหน่อยดีกว่า ใครมันเปิดเซฟวะ ไอตัวแรก ตอนแรกที่มาชัวร์เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ โอ้ my gosh โอ้ยแล้วปิงลง โอ้ย go there we go there we go รวยครับ สั้นๆเลย ตอนเนี้ยเหี้ยแล้วมันยิงเราวืดเองครับ มันอาจจะเน้นที่หัวเราเกินไปหน่อย คือตาผมไม่ได้โฟกัสมันด้วยเมื่อกี้ โชคดีเหลือเกิน ปอดเกิดเลยครับ โอ้โห ถึงเวลา ฟาร์มแบบอิ่มๆอ่ะ แบบอิ่มหนำอ่ะ ตัวแรกที่เรายิงล้ม มันมาตายข้างบนนี่เอง เอาละแต่คนน้อยมากเลยนะ ไอคนนั้นโซโล่หมวกเขียวท็อปบันไดบาร์ ไอตรงนี้สองตัว ตรงนี้สองตัว ทั้ง map ไม่มีแค่เท่าไหร่เนี่ย สอง สอง หนึ่ง เป็นห้า หก ประมาณหกเจ็ดตัวเอง แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเล่นช่วงเช้านะครับ ให้ประมาณสักเกือบเจ็ดโมงนะ บอกเลยว่า <coughs> อิ่มเฉย ตรงนี้เป็นเจ็ด ไอตัวที่เราฆ่า โอ้โห แต่พี่กระสุนนี้เสียดายว่ะ ได้แค่ของแต่งแน่นๆนะ เจ็ดล้าน และยังไม่หยุดแค่นั้น สอง โอ้โห ถ้าลูกแรงเราอาจจะตายไปแล้ว ไปแล้วเจ้าเฮ้ย โอ้โห เฮียเก้าล้านห้า ฮัลโหล สิบล้านมีให้เห็น Come on โอ้เฮ้ย สิบล้านเบาๆ มา raid แรกก็รวยจัดเลยดิ แต่ว่า raid หลังจากนี้ไม่รู้ผมทำบุญมาน้อยหรืออะไรนะครับ รู้สึกว่าดวงผมมันจะซวยเกินไปหน่อย แพ็กเกจล้อสิบสองอะไรวะเนี่ย โอ้ พี เก้าศูนย์ ข้างบนก็มีอ่ะ เอช โฟร์ โอเค ตีโน้นตีใหญ่แน่นอนถ้าเปิดนี่โดนมาเติร์ดชัวร์
Clear the intruder! Buy more time!
อ่า ตี เอช โฟร์ ต้องมานะ ยังไงก็ต้องมา ตัวนี้น่าโซโล่เพราะเราได้ยินเท้าเดียว เฮียตัวนี้สกาตัวเปล่า ฮัลโหล เอามันลงมาแต่ปืนพกเหรอวะ ตอนแรกผมได้ยินเสียงปืนพก สายฟรีนี่หว่า ตรงนี้ เอาละ ใครเอ่ย โอเค รู้เรื่อง คน มาแล้ววะแขก ทำไมวิ่งรู้ดีจังเลยวะ หลับดิหนุ่ม มา ลืมมาผ่ามา รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง แต่ว่ามันมี เอช โฟร์ กับ พี เก้าสิบ เฮ้ยเรายิงไปสองตี้ คือถ้ามันมาเติร์ดเรามันก็อิ่มหนำอะอยู่นิดนึง เฮียโดดไม่ขึ้น เฮ้ย บั๊กอะไรวะเนี่ย แพ็กเกจลอส เย้ timing โอ้บอทมันทำเสียเรื่องดีจริงๆว่ะคนละตี้หรือเปล่าวะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าคนย่องมาทางซ้าย โอ้โห บอทโดนอาร์คเก้าเก้าห้าครับ ชัดเลยครับ โอ้โห โยนของดังโป้งเลย โอ้โห เกือบตายครับ เย็ดหนุ่ม โอ้ หนึ่งตรี ต้องรีบอะเดี๋ยวนะ ทิ้งอะไรไปหนึ่งตุ้ง โอ้ โบรโอเค ของมันสวยกว่า เก็บก่อน China number โอเค พี่ก็รู้สึกเป็นมงคลดี มาแล้ว เอาโดนไปดิ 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 เอาเว้ย เอาเลย เอากันเลย เฮ้ย เย็ดแม่ เน็ตมาตกใส่พอดี <laughs> อยากจะจับวาง ไม่ได้สู้กำลังจะยิงบอสกับตัวข้างหน้าเลยครับ timing ไม่ดีมาสองเกมแล้วนะครับ แต่ก็ยังดันมาเจอ raid โคตรอภิมหาหนูอีก เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงใน raid นี้ โอ้ my surprise ยิงตัวตายเลยวะสองตี้ถ้าอย่างนั้น อ๋อ มันจะบวกกัน ปืนเราพร้อมลั่นหาตัดเลยดีกว่า ชัดนะเนี่ย ตรงนู้นก็ยิงกัน ตรงนี้ก็มีมา เอาแล้ววะ กี่ตี้กันแน่วะเนี่ย ไอตัวนี้หนีเลยวะ โอเค เรายิงไปสาม มันยิงกันหนึ่ง เฮ้ยตกใจหมดเลย ชัดเลยว่าข้างล่าง เอาแล้ว ได้หนึ่งลูก ไม่ใช่ตัวนี้ปะวะที่เราเจอตอนแรก เหี้ยบอท หลัวซะเต็มตัว สี่ตัวละ เงียบไปพี่ เสียงเริ่มมา ทำไมมันกระจัดกระจายจังเลยวะ ไปไหนวะ เฮ้ย บอทลั่น ไอตัวหน้าเมนยังล้มอยู่ ตัวนี้วิ่งมาจากออฟฟิศ หน้าไรบาร์ เฮ้ย ไหนกันวะเฮ้ย บอทตัวนี้ลั่นไปรอบหนึ่ง มีความรู้สึกว่าจะโดนดัก เอ็ม สิบหก แยกกระสุนรอเลยละกัน อ๋อชัดดิ โอ้ย หลังก็แอบมียิงนะ เฮ้ย Backstage เปิด ยี่สิบนาที เปิดเซฟล่อเลยละกัน มาดิ ไม่เล่นกันหน่อยหรอ ไอ้เหี้ย ได้ลุ้นนะ หนุ่มเขาไปไหนกันวะ เขาไม่ยอมออกมาเล่นเลยวะ
Give 'em a taste! Suppressing! Make a move! Need a little help!
จะบอท ไอ้เหี้ยตัวท้ายไปอยู่ไหนวะ พี่เหมือนได้ยิน kitchen Come on bro เหี้ย อยากเห็นหน้าหนูตัวนี้ เอาดิ หนูชิบหาย ยัดมัม บอทนี่ยุ่งจัด
Keep your eyes open. Targets, no.
ไม่ยอมเล่นไม่ยอมออกไม่ยอมเลย เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาเหมือนคนตาย <laughs> ได้เลย เหี้ย หนูเยอะจังวะ เอาดี เพื่อนเอ็มไปไหน เชียงของก็ตึงอยู่แล้วน่ะ เชียงของก็ตึงอยู่นะ
Let's go!
แต่ว่าเวลาไม่เหลือแล้ววะ ไปทิ้งขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ คือตัวนี้เรายิงไว้ตั้งแต่ต้นนะ โอ้โหมันไม่ยอมออกนะมันดักเราชัวร์ ร้อยเปอร์ ตรงนี้ โอ้โห เชี่ย ห้องราชาหนู อย่าตูด เพิ่งจะกดเมนตอนหนึ่งนาที โอเค ไก่ปู ห้าล้านสี่ครับ